โอ้ยแบกยาสูบพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด งานเกาหลีนี่แหละ
ผู้ใดซีให้มา
เดี๋ยวฉันอัดวิดีโอดูซินี่ยอจาเนี่ย ยอจาเลยนำจา ต่อแกมาอยู่อัดวิดีโอ โอ้ยเมื่อยลายคุณอะ หิวยาสูบตอกต้อนตอกต้อน เบิ่ง เฮ็ดงานผู้ชายเด้อมื้อนี้ เมื่อยเมื่อยเสื้อผ้ากระดำบ่ล่ะ เทิงเก็บเทิงอัน มัดเทิงแบกเด้อสวนนี่ผู้หญิง ใส่ เขาใส่งานเฮาคักอีหลีเด้อเกาหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพ หน้ากะแลปี้ปี้ อีกสอบหนึ่ง เมื่อยหลาย สู้ๆเพื่อแม่ อันนี้อยู่ในป่ายาสูบย่างมาเก็บ แบกยาสูบ เทิงแบกยาสูบเทิงอัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่ หนักอยู่เด้ใบยาสูบนี่ เปรียบเทียบซ้ำกันกับแบกกระสอบข้าวบ้านเฮาล่ะพี่น้อง หน้าข่อยก็มันเงียบเงียบ เมื่อยเมื่อย แต่กระสู เมื่อยก็อดเอา ไผอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีนี่คือดีๆเด้องานหนักอีหลี เอาแบกแบกสู้ๆ fighting fighting ยาก <laughs> บ่ได้ดอกติคันว่าอีหลี บ่พูดอะแต่ข่อยพากันแบก บ่แม่นหน่อยๆเด้ มื้อนี้รอบอัน <laughs> อัดวิดีโอไปนะโอ้เบิดเอาไปแถวใหม่ก่อน ถ้าแกบ่อยู่ลักอัดวิดีโอ คันอยู่ก็อัดบ่ได้ดอกเขาสิด่า
ส่งมาให้แม่นบ่
ส่งไปให้แม่เบิ่งแม่แม่ สู้บ่ เออนั่นล่ะไปบัดนี้เอาสองมัดเลย โอ้ยเมียเมีย
เดี๋ยวอีส่งไปให้ยายอยู่ ผู้อยู่บ้าน
แถวเทิงสุดแล้ว
สองแถวข้างบนเสร็จยัง
เอาละวะ ฮะ มึง พี่เสร็จละ เห็นบ่มัดยาสูบ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ คอยตั้งกล้องใหม่ก่อน โอ้ยเล็กกับบ่มีตัวนี้ เกาะยากพี่น้องเอ้ย เมื่อยขนาดยายเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้หนักหนัก กัดเขียวยุ่มก้นเอาเพื่อสิแบกขึ้นแต่ละมัด
ยังอาจจะ
ยัง <laughs> อัดไว้ให้แม่เบิ่ง
ลูกลำบาก
อย่าใส่เงินหลายเลยเด้อยาย เมื่อยคัก เฮ้ย อ่ะสำนี่ละเฮ็ดเวียกกันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย